โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องมาม่วงปั่นสล็อตนะเพื่อนๆวันนี้มาม่วงจะพาเพื่อนเล่นเกม Bikini Paradise นะทุกคนจากค่าย PG นะ วันนี้เราก็เล่นอยู่ที่ megagame 65 เช่นเคยนะทุกคนใครสนใจนะก็กดที่ลิงก์ได้ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนวันนี้ก็ งบ 5,000 นะทุกคน bet 200 ไปนะเรา มาดูดิบิกินี่มันจะมาดีหรือเปล่านะเพื่อนๆโอ้โหมาถึงก็เข้า free game 4 ตัวไปเลยว่ะเพื่อนๆเอาจัดๆนะ4 scatter 12 หมุนนะทุกคน ก็เล่นอยู่ที่ megagame 65 นะใครสนใจอยากตามไปเล่นหรืออยากจะรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ค่ายไหนนะเพื่อนก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เฮ้ยมา2หมวยแบบนี้ bet 200นะเว้ยเพื่อนเอาดีๆนะ เอาดีๆช็อตนี้เท่าไหร่วะเนี่ย มา2หมวย 12,000 มาดิ bet 200อ่ะเข้า scatter 4 ตัวโคตรเอา มา เดี๋ยวยาวไปเพื่อน ก็สำหรับใครนะที่เพิ่งเข้ามารับชมมาม่วงเป็นครั้งแรกนะก็ ฝากช่วยๆกันนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับม้าม่วงนะทุกคนแล้วก็ถ้าไม่อยากจะพลาดนะ เกมใหม่ๆนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคน เฮ้ยเกมไวปะเนี่ย <coughs> มาอีก2หมวยมาดิ มาดิช็อตนี้เท่าไหร่ เฮ้ย 17,000 what the fuck เกมไวนะทุกคนตอนนี้ขึ้นไป 40,000 แล้วนะเราพกมาแค่ 5,000 เท่านั้นนะเฮ้ย ได้เรื่องได้ราวอ่ะ มาอีก1หมวย ยังไง หมุนสุดท้ายทุกคน 42,000 เดือดเดือดไป โอ้โหได้เลิกเลยนะทุกคนจังหวะนี้นะ โอ้โหเดี๋ยวเรา หมุนเอาให้ 2,000 มันเป็นเลขกลมๆนะทุกคน เผื่อได้ลุ้นนะเนี่ย อีก 2,200 เนี่ยซัดไปกดเองไปเลยนะทุกคน ก็สำหรับใครนะที่อยากจะให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูนะหรือว่าอยากจะขอ ให้เล่นเกมไหนเบ็ดเท่าไหร่นะก็คอมเมนต์กันมาบอกกันได้นะที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะเพื่อนๆดูดิ10หมุนเราได้ลุ้นไหม อุ้ย <laughs> เข้า free game อีกแล้วนะ มาเลยครับผม มาไหม2หมวย3หมวยอ่ะ มีไหม บอกเลยนะ ถ้ามันมา2หมวยหรือ3หมวยนะช็อตเดียวเท่านั้นนะทุกคนรู้เรื่องนะ <coughs> โอ้ยเหมือนมีอะไรติดคอนะ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อุ้ยแปลกๆละอีก2หมุน จะมีอะไรไหม2หมวยมาหน่อยเพื่อนช็อตเดียวก็ยังดีนะ ช็อตสุดท้ายหมุนสุดท้ายยังไงโอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะมันเข้าก็จริงแต่ไม่จ่ายเลยคนละภาพกับตอนแรกนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราหมุนต่อนะ อีก 1,000 นะทุกคน250ไป 1,000 โอ้โหเงียบเลยว่ะ คือจริงๆ free game เมื่อกี้นี้ควรจะจ่ายสักหน่อยนะแม่งให้น้อยเกินนะเพื่อนๆยังเกลียน โอ้โห ถ้า4หมวยมาแบบนี้ใน free game นะเพื่อนๆโอ้โหไม่อยากจะนึกภาพนะ แม่งคงแตกเป็นแสนนะ โอเคไม่มีอะไรนะทุกคนก็ เราพกมา 5,000 นะได้ไป 40,000 นะโอ้โหหลอมๆเลยเกมไวใช้ได้อะไรอย่างนี้ ก็สำหรับใครนะที่ชอบนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะแล้วก็ ถ้าอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time หรืออยากจะมาเล่นที่ Mega Game 65 นะก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะ ส่วนใครอยากจะเห็นม้าม่วงเล่นเกมไหนนะก็คอมเมนต์มาขอกันได้นะทุกคนใต้คลิปเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร bet เท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะเพื่อนๆก็ สำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คงพอแค่นี้นะทุกคนก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย